ซุนเหยียน
เออ ใคร ใครเป็นคนโยน
คนขี้ลอก นายใช้ประโยชน์พวกเรา ซุนเหยียนออกไปนะ ไสหัวออกไปจากวงการเพลงซะ
โอ้โอ้ย นี่พวกเธอทำอะไรเนี่ย เป็นบ้าไปแล้วหรือไง รปภ รปภอยู่ไหน ซุนเหยียน เออช่วยฉันด้วย
คนหลอกลวง ทุบเขาให้ตาย ทุเรศสิ้นดีได้อย่างอาย แน่จริงก็อย่าหลบสิ
เทศกาลงานบันเทิงในค่ำคืนนี้ ถึงเพียงเท่านี้เชิญแขกผู้มีเกียรติ ท่านผู้ชมทุกคนออกจากงานอย่างเป็นระเบียบด้วยนะครับ บ้าเอ้ย
ออกไปนะ คนเจ้าเล่ห์
ลู่อีโจ ถึงนายจะร้าย แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่จบหรอกนะ <laughs> เฮ้อหนีไปเร็วจริงๆ ให้พวกเขาได้สัมผัสว่าจุดจบที่โดนแฟนคลับหน้าโง่ไล่ลงจากเวทีมันเป็นยังไง ว่าแต่หวีโจ พวกเราทำลายงานเทศกาลบันเทิงจนพังหรือเปล่า จะพูดกับผู้จัดยังไงดีล่ะ เรื่องนั้นนายไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอกนะ เรื่องนี้เนี่ย ฉันจะจัดการให้เคลียร์อยู่แล้ว ขอบใจนายมากนะ ขอบคุณนายมากเลยนะหวีโจ เรื่องคัดลอกผลงานในครั้งนี้ นายคงลำบากไม่น้อย เออ เทาๆ ระหว่างพวกเราจะมาพูดขอบคุณอะไรกันล่ะ เทาๆน่ารักจริงๆ ฉันยอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อนาย หมอนี่ชอบทำให้หน้าแดงใจเต้นอยู่เรื่อยเลย ถ้างั้น ฉันต้องใช้โอกาสนี้ถามเขาว่าตกลงเขาสนใจฉันบ้างไหม อืม ฉันควรมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่สินะ อาจารย์โจ ไง ลู่หวี่โจ ทำไมนายไม่บอกว่าอาจารย์โจก็อยู่ที่ห้องพักด้วยล่ะ ทำไมคุณยังไม่ไปอีก เรื่องคัดลอกผลงานก็จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณกลับไปได้แล้วล่ะ ประตูอยู่ทางนั้น เฮ้อ เมื่อก่อนตอนที่ต้องการฉัน เชิญฉันมาด้วยน้ำเสียงที่น่าเคารพซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนี้พอใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งขว้างสินะ สมกับเป็นนายจริงๆ ลู่หวี่โจ ไม่มีมารยาทเอาซะเลย อาจารย์โจ คุณอย่าเข้าใจผิดนะครับ ที่จริงพวกเราเคารพคุณมากเลย โดยเฉพาะผมเนี่ย ผมเป็นแฟนคลับของคุณครับ อาจารย์โจ ผมได้ยินเพลงของคุณมาตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัย ผมชอบคุณมาหลายปีแล้วล่ะ งั้นเหรอ นั่นคงเป็นเกียรติของฉัน นายก็ร้องเพลงใช้ได้เลยนะ ในเสียงเพลงเต็มไปด้วยความรู้สึก ดีใจมากเลยนะ ที่ได้เจอนายเนี่ย เสี่ยวจิ้งเถา พระเจ้าได้รับคำชมจากคุณด้วย ผมมีความสุขมากจริงๆ ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรแล้วล่ะ เออ เถาเถา ทำไมนายอยู่ๆก็ทำท่าขาสุนัขแบบนั้นล่ะ เออ ก็เพราะว่าฉันชอบอาจารย์โจนะสิ เขาเป็นคนที่ฉันชอบที่สุดเลยล่ะ ว่าไงนะ นายชอบโจอีเซนที่สุดอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ เมื่อก่อนฉันยังอยากที่จะมีโอกาสทำงานร่วมกับขั้นเทพของฉัน เลยไม่คิดว่าฝันจะเป็นจริงเนี่ย อาจารย์โจ ผมชอบคุณมากจริงๆนะครับ นี่ เถาเถา <laughs> ขั้นเทพที่ชอบมากที่สุดอย่างนั้นเหรอ อาจารย์โจครับ ต่อไปผมจะมีโอกาสได้เจอคุณอีกไหมล่ะครับ เรื่องนั้นเนี่ย ผมรู้ว่าคุณออกจากวงการเพลงไปนานแล้ว แต่ว่าถ้ามีโอกาสผมก็ยังที่จะสามารถไปให้คุณสอนปัญหาเกี่ยวกับเพลงในบางครั้งได้ไหมครับ ได้สิ งั้นพวกเรามาแอด WeChat กันหน่อย อ่ะ ได้เลยครับ ดึงออก เอ๊ะ เถาๆ คุณโจออกจากวงการไปแล้ว ต่อไปพวกเราอย่าไปรบกวนรุ่นพี่จะดีกว่านะ แต่ว่า นี่มัน ถ้าเป็นเสี่ยวจิ้งเถา ก็ไม่เป็นไรหรอก เสี่ยวจิ้งเถาเป็นคนรู้ใจของผมเนี่ย เขาสามารถสัมผัสถึงความรู้สึกในเพลงของผมได้จริงๆ ผมเองก็ยินดีที่จะมีเพื่อนแบบนี้เหมือนกัน อาจารย์โจ นายได้ยินแล้วใช่ไหม ลูกอีโจ ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ น่าสนุกจริงๆ สงสัยเสี่ยวจิ้งเถาก็คือคนที่ทำให้ลู่อีโจทวงบุญคุณจากฉัน คงเป็นคนที่พิเศษสำหรับลู่อีโจมากเลยสินะ ก็ได้ก็ได้ ก็ขอคออย่างฉันน่ะรีบหายตัวไปจะดีกว่า ไม่งั้น กลัวว่าจะมีคนหึงจนตายไปเลย ไม่นะครับอาจารย์โจ อาจารย์เข้าใจผิดแล้วนะครับ ลู่อีโจ นายรีบปล่อยฉันนะ อาจารย์โจเข้าใจผิดแล้ว เถาเถา อืม นี่มันก็ดึกมากแล้วนะ พวกเราควรกลับบ้านกันได้แล้วล่ะ ลู่อีโจ เมื่อกี้นี้คือ ไปกันเถอะ ลู่อีโจอ่อยฉันเหรอ ประตูหลัง จัดการเสร็จแล้วเหรอ อืม บุญคุณที่ติดค้างคืนไปหมดแล้วล่ะ ลู่หลี เป็นอะไรไป ฉันกำลังคิดว่า ความรักที่อยู่ในช่วงเวลาคลุมเครือมันน่าสนใจมากเลยนะ ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ยิ่งน่าสนใจมากกว่าอีก ไปกันเถอะ กลับบ้านของพวกเรากัน บ้านจิ้งเถา เรื่องที่ซุนเหยียนคัดลอกผลงานอยู่ในการค้นหายอดนิยม ในคอมเมนต์ต่างก็ด่าเขา ไม่คิดเลยว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ข่าวของบริษัททางนั้น ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ออกมา เป็นอะไรไปล่ะ ลู่อีโจ นี่นายกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ฉันกำลังคิดว่าซุนเหยียนบริษัทของพวกเขา เถาเถา นี่นาย ลู่อีโจ นายชอบฉันไหม เออว่าไงนะ นายทำไมถึงได้ถามแบบนี้ล่ะ ฉันก็ต้องชอบนายอยู่แล้ว พวกเราเป็นพี่น้องกันไง ฮึพี่น้องอะไรกันเล่า นายแค่คิดว่าชอบฉันแบบพี่น้องเท่านั้นใช่ไหม ชอบผู้ชายมีอะไรไม่ดีกันล่ะ ลู่อีโจ ทำไมนายชอบคิดว่าคนที่ชอบผู้ชายไม่ใช่คนปกตินะ ก็หรือว่ามันไม่ใช่หรือยังไง เถาเถา ผู้ชายก็ควรที่จะคบกับผู้หญิง คบกับผู้ชายมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎน่ารังเกียจที่สุด น่ารังเกียจเหรอ นี่เขาพูดว่าน่ารังเกียจอย่างนั้นเหรอ ลู่อีโจ คิดว่าชอบผู้ชายเป็นเรื่องที่น่าสะอิดสะเอียนอย่างนั้นสินะ ที่จริงเรื่องนี้ฉันรู้มาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ฉันเองก็ยัง ช่างเถอะ เถาเถาคือ อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ ลู่อีโจ ฉันก็รู้สึกว่านายเป็นคนแบบนั้นที่น่าสะอิดสะเอียนเหมือนกัน ฉันน่ะชอบผู้ชาย ฉันชอบนาย นายชอบฉันเหรอ ทุกครั้งนายก็เป็นแบบนี้ ให้ฉันอยู่ห่างจากผู้ชาย พูดถึงความรักระหว่างผู้ชายมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง นายเองก็ไม่เคยฟังคำพูดพวกนี้ของฉันมาก่อนเลย มันอึดอัดใจเป็นบ้า <laughs> ฉันรู้ว่านายไม่ได้ชอบผู้ชาย ดังนั้นก็ไม่สามารถชอบฉันได้ แต่ว่าฉัน <laughs> ไม่มีทางแกล้งทำเป็นแค่อยากที่จะเป็นเพื่อนกับนายต่อไปได้อีกแล้วล่ะ เทาๆ ตอนนี้นายก็คงคิดว่าที่ฉันสารภาพรักกับนายมันน่ารังเกียจมากเลยสินะ น่ารังเกียจมากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ต่อจากนี้ไป ฉันจะไม่ปรากฏตัวต่อหน้านายอีกแล้วล่ะ ฉันทำให้นายรังเกียจ <laughs> ฉันรู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์นี่มันจะต้องเป็นแบบนี้ <laughs> แต่ฉันก็ยังคง <laughs> เทาๆ ผู้ชายก็ควรที่จะคบกับผู้หญิง คบกับผู้ชายมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎ น่ารังเกียจที่สุด นั่นสินะ <laughs> เสียใจจัง ฉันกับลูกอีโจควรจะจบลงจริงๆแล้วสินะ แมวจรจัดที่ไหนตากฝนทำตัวเวทนาอยู่ข้างนอกแบบนี้นะ เซียวเฉิงเหรอ นะนาย ไง มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ คุณลืมพกร่มมาเหรอ ให้ผมกลับไปส่งที่บ้านดีไหม อีกฝั่ง ฝนตกหนักมาก แต่เถาๆไม่มีร่มไป เขาไปที่ไหนกันแน่นะ บ้านของเซียวเฉิง เซียวเฉิง ฉันต้องขอบคุณที่พาฉันเข้าไป ดูเถอะ ผมของคุณยังเปียกอยู่เลย คุณจะเป็นหวัดหากไม่เช็ดมันให้แห้งนะ มานี่เถอะ ฉันจะช่วยเช็ดให้แห้งเองนะ เออไม่ต้องหรอก ฉันทำเองได้น่ะ พี่จิ้งเถา ฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณ ขอโอกาสให้ฉันได้รับใช้คุณสักครั้งเถอะ เออ ก็ได้ พี่จิ้งเถา คุณไม่ได้ไปงานเทศกาลบันเทิงหรือเปล่า ทำไมคุณถึงได้อยู่นอกบ้านในคืนฝนตกและยังเปียกแบบนี้ล่ะ เรื่องนั้นน่ะ ฉัน หรือว่าคุณทะเลาะกับผู้จัดการส่วนตัวของคุณ เปล่านะ เพิ่งได้โกรธตัวเอง ทำไมล่ะ พี่จิ้งเถาที่น่ารักแบบนี้ ถ้าคุณโมโหอาจจะเป็นความผิดของผู้จัดการส่วนตัวของคุณก็ได้นะ ลู่อีโจก็ไม่ผิดหรอก เขาไม่เคยผิดอยู่แล้วนี่นะ เขาเพิ่งพูดอะไรที่ผู้ชายทั่วไปก็พูดได้และทำเลือกตามที่ผู้ชายทั่วไปก็เลือกที่จะทำ คุณใจดีจริงๆนะ แม้ว่าคุณจะโกรธอย่างมากก็ตาม แต่ก็ยังไม่โทษเขาอยู่ดี เปล่านี่ ฉันไม่ได้โมโหเลยสักนิด ก็แค่ไม่อยากเห็นเขาในขณะนี้เนี่ย แบบนี้เองแหละ ที่ไม่อยากเห็นเขาน่ะ เอ๊ะ พี่จิ้งเถา ทำไมไม่มาอยู่กับฉันเลยล่ะ อยู่บ้านคุณเนี่ยนะ นี่คงจะรบกวนคุณมากเกินไป ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยนี่ ฉันมีเกียรติที่พี่จิ้งเถาจะยอมมาพักที่บ้านฉัน ฉันต่างหากที่มีความสุขมากที่จะไม่สามารถควบคุมได้นะ เพราะว่าถ้าพี่จิ้งเถากลับบ้าน ผู้จัดการส่วนตัวของคุณก็อาจที่จะมาหาคุณใช่ไหม เรื่องนั้นก็ใช่อยู่หรอกนะ เขาจะมาหาฉันต่อไหม น่าจะไม่มาแล้ว แล้วฉันจะรบกวนคุณใน2-3 วัน ไม่รบกวนเลยสักนิด พี่จิ้งเถาคุณไม่ต้องเป็นสุภาพกับฉันมากเกินไปหรอกนะ ผมเน่ะยินดีที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่ง พี่จิ้งเถาคงไม่ได้สวมชุดชั้นใน นี่ทำไมถึงได้ทำแบบนี้ล่ะ ก็เพราะว่าไม่มีของใช้ส่วนตัวสำหรับใช้ครั้งเดียวในบ้านของผมนะสิ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าพี่จิ้งเถาไม่ได้มีชุดชั้นในสำรองหลังอาบน้ำแล้วนะครับ แต่มีร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมง อยู่ด้านล่างของบ้านของเรา เราอาจจะไปซื้ออะไรสักอย่างไหม นี่ฉันคิดมากไปหรือเปล่า เอาอย่างนั้นก็ได้นะ แต่รอฉันสักแป๊บหนึ่ง ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน พี่จิ้งเถาครับ ชุดเสื้อผ้าของพี่เปียกไปแล้ว ถ้าหากพี่ไม่ถือสาก็สวมเสื้อของผมก่อนนะ เป็นเสื้อผ้าที่ซักแล้วแหละ ผมเพิ่งวางไว้ที่ห้องน้ำน่ะ ทางนั้น ขอบใจมากนะ เอ๊ะ เสียงโทรศัพท์มานี่นะ ลู่หวี่โจวปิดเครื่อง เซียวเฉิง พวกเราลงมาด้านล่างกันก่อน โอเคครับ รอแป๊บนะ อะไรเหรอ นี่ทำอะไรน่ะ เออ จิ้งเถาคือไอดอลของผม ไอดอลสวมเสื้อของผม ผมดีใจมากเลยล่ะ ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำน่ะ พี่จิ้งเถาคงจะไม่ถือสาหรอกใช่ไหมครับ เออ ไม่เป็นไรอะ ไปกันเถอะ พี่จิ้งเถาเป็นคนดีมากจริงๆ ไม่เคยปฏิเสธอะไรเลย แต่ฉันทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะได้รับเขามา ไปซูเปอร์มาร์เก็ตกับไอดอลที่รักมีความสุขมากจริงๆ สวัสดีครับ ผู้ใช้งานทุกท่านนี้ สวัสดีครับ ผู้ใช้งานท่านนี้ เครื่องโทรศัพท์ได้ถูกปิดหน้าเครื่อง มือถือของเทาๆปิดแล้ว เขาจะไปที่ไหนกันแน่นะ ผู้ช่วย พี่ลู่ พี่จิ้งอยู่ที่บ้านเซียวเฉิงครับ ฉันเพิ่งเห็นโพสต์ของเขาเนี่ย ฮะ ทำไมเต่าๆถึงได้อยู่ที่บ้านของเซียวเฉิง พี่ลู่ ฉันส่งตำแหน่งที่เซียวเฉิงส่งให้คุณแล้ว แต่เป็นเพียงตำแหน่งโดยประมาณเท่านั้นนะ ตอนนี้ฉันจะไปถามว่าบ้านของเขาอยู่ที่ไหน โอเค ส่งตำแหน่งให้ฉันทันทีหลังจากที่คุณพบนะ ได้ครับ ทางเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต ฉันจะมารับมันสิ ส่งมันมาเถอะ เออไม่เป็นไรหรอก สิ่งนี้ไม่หนักเท่าไหร่ พี่ช่วยถือร่มได้ไหม อืม ได้สิ ไม่คิดว่าร้านนี้ร่มยังขายหมดเลยนะ บ้านของเซียวเฉิงมีร่มเพียงอันเดียว แต่โชคดีที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้บ้านของเขามากๆ เกิดอะไรขึ้น ไม่ไปต่อแล้วล่ะ เวลานี้ไม่มีคนเดินผ่านมา ไม่ต้องสวมหน้ากากแล้ว ไม่อบอ้าวหรอกนะ ไป กลับบ้านกันเถอะ พี่เพิ่งอาบน้ำมาตากฝนไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะ แต่ว่า ใช่แล้วพี่จิ้งเถา ผมสะดวกถามได้ไหม ว่าพี่กับผู้จัดการส่วนตัวทะเลาะกันเพราะสาเหตุอะไร เออ เรื่องนั้นน่ะ